สวัสดีค่ะนี่ก็นะคะคลิปที่สองนะคะพี่น้องเราก็มาอยู่จุดตรงที่หอคอยนะคะ ลุงไม้ก็ลงไปข้างล่างแล้วค่ะ นะคะ แกไปตรงไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นแกเลยค่ะ โอ้เออโอเคดาสุ โอ้ ไม้ ไม้ บอกแกรอนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมที่ว่าเราขึ้นมาตะกี้มันเป็นหอคอยนะคะหอคอย อันนี้ก็จะเป็นลงไปบันไดนะคะ มันเป็น ที่สูง อันนั้นสำหรับพนักงานเขาดูนะคะ หอคอยนะคะ อันนี้ก็เราก็จะขึ้นไปดูอีกทีหนึ่ง You want to go down? Both have nothing to look. Both have niks.
Well, you don't come.
I'm waiting and make new camera. โอเคก้มมาเดิน คือไม่รู้จะเดินไหวไหมนะคะเพราะว่า อ๋อ นี่ daar is voor gewoon de spelen ไหม Van de speeltuin we go daar boven van de zoo เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นสถานที่เด็กเล่นนะคะ for the children spelen นะ นะ เพราะว่าเราไปที่ข้างบนดีกว่านะคะ อ่ะมา ก็เป็นคลิปสองนะคะ พี่น้องป้าก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยได้ดูตรงนี้นะคะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ นี่นะคะเอา เด็กนักเรียนเยอะค่ะ เด็กๆมาเยอะ นะคะ ดูสิอึ๊บ นี่เห็นไหมคะอ้าว เห็นไหม นี่เป็น <laughs> ดนตรีนะคะ พี่น้อง เห็นไหมคะโอ้โหเล่นกันใหญ่เลยนะคะสวนสัตว์เล่นดนตรีนะคะ โอลาลาโอลาลา โอลาลาโอลาลา จระเข้เป่าเป่าปี นะคะ <laughs> น่ารักนะคะพี่น้อง เดี๋ยวต้นไม้นี่สวยมาก ต้นใหญ่ๆค่ะพี่น้องนะคะ ร่มดีเขาไม่ตัดเลยนะคะเขาแบบว่าให้ธรรมชาติคนแบบว่าจะได้มานั่งนะคะ มานั่งกินนั่งพักได้นะคะ เวลาอากาศร้อนๆนะคะ นู่นก็จะเป็นหอคอย นะคะ ทางนี้เขาจะพูดฝรั่งเศสกันนะคะ โอ้ตรงนี้มุมนี้อะไรเอ่ย ลองมาดูสิ เหลืองๆเนี่ย นู่นก็จะเป็นอโกเรียมค่ะพี่น้องนะคะ มีรูปปลายักษ์ใหญ่นะคะ อยู่ในนั้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู มุมนี้คือมุมอะไรเอ่ย สีเหลืองๆนี่ไม่รู้อะไรนะคะ What is burung มาไหม เดี๋ยว ดูก่อนว่าที่เซ เดี๋ยวเป็นนิว อุ้ยมวยไหม ยาเขาทำใหม่นะคะคือจะเป็นสะพานแบบว่าเดินกระจกนะคะเห็นกระจกไหมคะ คือแบบเขาจะเลี้ยงปลาเพิ่งทำใหม่ค่ะ นิ้วเขาเบ้านะดูสิ อย่าเห็นไหมโอ้โหเขาจะทำเหมือนกำแพงเมืองจีนเลยค่ะพี่น้องนะคะเหมือนบัวนะคะล้อม รอบ
Ik ga daar een keer kijken naar dat kwaad niet.
อย่า ล้อมมานะคะนี่เห็นไหมคะ ก็เขาทำใหม่ค่ะพี่น้องเขาก็ยังไม่เปิดนะคะเขายังกั้นไว้อยู่ นะคะเพราะว่าเขาตกแต่งนะคะเราก็จะเดินไปดูนะคะอโกเรียมไหม ดาอโกเรียม นี่ชื่อค่ะ ปาลีดา เซนเขาอ่านว่าอะไรนะ อะ ปาลีดาเซน
Hier in de weg hier.
เอาอ่านเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่านเอานะคะสวนสัตว์นะคะ ดูสิเห็นไหมคะพี่น้อง ใหญ่กว้างมากนะคะ เขาบอกเป็นพันไร่นู่นแหละค่ะพี่น้องจะเดินไหวไหมคะ เราดูสิทำไมเขาถึงมาแต่เช้าดีนะวันนี้เรามาในอากาศ แบบดีๆนะคะ อ้าวเขาบอกว่าห้ามถ่ายทำโอ้ กูไม่รู้แล้วเว้ยกูถ่ายไปแล้วนะคะ ดูสิ ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะพี่น้องอันนี้อโคเรียมนะคะพี่น้องยังใหญ่ไม่รู้เขาให้ถ่ายไหมนะคะเราก็ไม่รู้ นะคะอันนี้ก็รอบข้างนะคะ ที่เป็นสวนดอกไม้เลี้ยงปลาตะกี้นะคะพี่น้อง มันไม่เข้าไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาใหญ่นะคะอโคเรียมไม่รู้เขาให้ถ่ายทำหรือไม่ นะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะไม่งั้นกูโดนจับแน่เลยไม่เป็นไรนะคะอันนี้คือเห็นไหมอโคเรียมนะคะอโคเรียมสวัสดีค่ะนะคะอยู่กับปลาใหญ่นะคะพี่น้องอุ้ยมืดเลยข้างในนะคะ เปิดถ่ายทำได้นะคะ เขาไม่ว่านะคะ ห้ามถ่ายรูปเลย อุ้ย อุ้ยพี่น้อง ปลาใหญ่แล้วก็ปลากระเบนค่ะ ปลากระเบน อันนี้เป็นถ้ำค่ะพี่น้องเป็นถ้ำอยู่ข้างในเลยนะคะ ปลาตัวใหญ่ค่ะ ปลากระเบน เราเข้าข้างในนะคะ อาจจะมืดหนึ่งค่ะพี่น้อง ว้าว นี่ก็จะเป็นสะพานนะคะน้ำใสมาก มืดนะคะพี่น้อง <coughs> นี่คืออโคเรียมนะคะพี่น้อง ปลาทูยักษ์ โอ้ ดูอะไรคะ นั่นอ่ะโอ้โห โอ้ย สวยมากค่ะสวยมาก สวยสวยสวย นี่คือเป็นการเพาะพันธุ์แมงกะพรุนนะคะ ตัวเล็กๆนี่ก็ อาจจะมืดนิดนึงนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นนะคะ อะไรนะคะเขาเรียกสาหร่ายเนาะ โอ้ยสวยมากพี่น้องเล็กๆนะคะดูสิ เล็กมากนะคะป้าขยายกล้องให้นะคะ เขาเรียกเขามีชีวิตอยู่นะคะเห็นไหมเขาดิ้นดิ้นดิ้นอยู่เลยค่ะ เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะเล็กนิดเดียว เขาเรียกอะไรเกาะปะการังนะคะ ปะการัง แล้วก็ ไม่รู้เขาให้ถ่ายไหมนะคะ เอ้าเข้าทางไหนมืด มาทางนี้ค่ะเพราะว่าลุงไม้เข้ามาแล้ว อุ้ยมันมืดจัง นะคะนี่ โอ้โหปะการังแล้วก็มีปลานะ ป้าก็จะรีบๆหน่อยนะคะไม่ว่า เขามีกล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าเขาอนุญาตไหมอุ้ยสวยอ่ะ นะคะโอ้ย baby baby นะคะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะพี่น้องแต่โอ้โหสวยค่ะพี่น้อง ปะการังนะคะ เขามีชีวิตอยู่ อยู่ใต้น้ำทะเล อันนี้น้ำเค็มนะคะอันนี้ก็ จะเป็นปลาอะไรเนี่ยโอ้โห ปากยาวๆค่ะไม่รู้ปลาเขาเรียกปลาอะไรนะคะ สิ โอ้โหนี่คือ นะคะอควาเรียมใหญ่นะคะพี่น้อง นี่ ให้ดูกันชัดๆ
Guck mal hier.
นี่คือ เขาเรียกปลาอะไรเอ่ย ปลานี้ที่เราไปทอดกินหรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่ปลาทะเลนี่แหละที่เราตัวเล็กๆเราไปทอดกิน ชอบมากนะคะปลาตัวนี้ ปลาพันธุ์นี้แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร กิโลนึงแพงมากแต่อันนี้เขาเลี้ยงไว้ชมนะคะ นี่นะพี่น้อง มาเล่นหน้ากล้องนี้ลูกมาเล่นหน้ากล้องมาค่ะ นะคะ ว้าวว้าวว้าวพี่น้องเนี่ยปลานี่เลยสีเหลืองที่ชอบที่สุดเลย สวยค่ะสวยสวยดูดิ ว้าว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  โอ้ย baby ทำไมเธอสวยอย่างนี้ นะคะเอามานั่งเล่นหน้ากล้องลูก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นางสวยมากสีสันนะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆนั่นนะคะ อยู่ที่ข้างหลังนะคะไม่ออกมาเลย นะคะ ตาโตตาโตตัวนั่นมาในสิลูกโชว์หน่อยโชว์ความสวยหน่อยแหมสุดยอดสุดยอดนะคะ ให้ FC เขาได้ดูนะคะโอ้ ว้าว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  สุดยอดสุดยอด โอ้มีหลายสีนะคะ อันนี้โอ้โห แม่คุณทุนหัว โอ้ ว้าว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  นางเล่นได้ดีมาก โอ้แบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วค่ะพี่น้องเลย นี่คืออควาเรียมที่ใหญ่นะคะพี่น้องที่สูง เหยียดฟ้าเลยถึงข้างบนเลยค่ะ เราต้องเดินขึ้นข้างบนนะคะ ดูสินะคะ ยาวอันนี้ประมาณก็10 เมตรได้มั้งค่ะ เราเดินขึ้นข้างบนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อุ้ยเห็นรูปตัวเองตกใจ นะคะ วิลุงไม้ไปไม่บอกเราเลยเว้ย โอ้โห เราต้องเดินค่ะพี่น้อง อยู่ในมุมมืดโอ้สวยนะคะ ข้างบนนี่เป็นข้างบนของอควาเรียมปลานะคะ ที่เราเห็นตู้ข้างล่างอันนี้จะเห็นชัดค่ะ สวยมากสวยงามมากนะคะ อุ้ยมืดตื้อเลยโอ้ยตกใจหมดหุ่น <laughs> โอ้ย you look opposite here so oh make me scary <laughs> ป๊อป นี่ค่ะพี่น้องโอ้โห นี่คือหินปะการังอันนี้คือเป็นปูนะคะ ปูทะเลที่ปูมีหนามนะคะ พี่น้องเห็นไหม นะ crab crab สวยงามมากพี่น้อง อันนี้ก็คือหอย ดูสิ เด็กขี้อะไรเสียงดังนะ เด็กละนะคะเราตกใจหมดเลย นะคะเขาเรียกตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยว ที่บ้านเราเรียกตัวอะไรนะคะที่ว่าตัวกั้งใช่ไหมคะใช่กั้งเล็กกั้งใหญ่นะคะ นี่เขามาสตาร์ฟ นี่เปลือกหอยที่มีค่ามากเลยพี่น้อง เห็นไหมคะ อันนี้ปลาดาวค่ะ หอยดาว สวยงามนะคะพี่น้อง ตกใจหมดเลย นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวนะ นี่ ดูหอยสิคะพี่น้อง หอยเนี่ยเป็นตัวใหญ่ขนาดนั้นเขาผ่าออกมานะ นี่เขาผ่าครึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่ง สวยงามมากนะคะพี่น้อง นี่ปลามังกร ดูสิปลามังกรค่ะ ปลาสิงโตนะคะเรียกผิด สวยงามมากค่ะพี่น้องนะคะ อุ้ยตกใจหมดค่ะพี่น้องอุ้ยปลาช่อนทะเลค่ะเป็นหลุมอยู่ตรงนู้นดูสิตัวมันเริ่มเลยยิ่งกว่างู คิดว่าเป็นงูนะคะพี่น้องน่ากลัวมากนะคะ ไปเราต้องรีบๆเดินค่ะพี่น้องเพราะว่า แบตเดี๋ยวแบตหมดว้าว นะคะพี่น้องอควาเรียม ตรงนี้สวยมากนะคะ ในอ่าง ไม่คุ้นนะคะไม่เคยมาเลยนะคะ นี่ ร้อนนะคะพี่น้องเข้ามาข้างในแล้วร้อนมากเลย ร้อนค่ะเพราะว่าสปอตไลท์เยอะนะคะพี่น้อง นะร้อนเลยต้องเปิดเสื้อ อันนี้ก็เป็นถ้ำ สปอร์ต โอเค ข้ามมาข้ามมาข้ามมาอุ้ยยังมีอีกค่ะพี่น้องนึกว่าหมดแล้วนะคะอุ้ย shark ปลาฉลามพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว Look that look that look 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 ปลาอะไรอะนะปลาอะไรครับปลาอะไร โอ้พี่น้องค่ะโอ้ตกใจตัวเริ่มเลย โอ้โหอันนี้เป็นปลาทูนะคะพี่น้องปลาทูยักษ์นะคะ ตัวใหญ่ๆ โอ้ นี่รู้ไหมว่านี่คืออะไร shark ว้ายตัวผู้ตัวเมียอ๋อ the copy อุ้ยเนี่ย real one อุ้ยอุ้ยนึกว่าตัว copy this is real ค่ะ ของจริงดูนี่ He will wake and you look at sin copy โอ้ยแม่คุณเอ้ยนี่คือตัวน่ะมันแยกหน้าค่ะพี่น้อง อันนี้คือฉลามตัวจริงนะคะเพิ่งเห็นใกล้ๆดูดินึกว่าเป็นก๊อปปี้นะคะแต่ไม่ใช่ก๊อปปี้เลยพี่น้อง อันนี้ตัวเมียนะอาจจะตัวผู้นะคะ man en vrouw นะคะโอ้ดูดูดูตัวนี้เนี่ยมันเล่น ตัวใหญ่มาก ว้าวนะคะอันนี้คือเต่าค่ะพี่น้องโอ้ เต่าเต่าเต่า เต่าทะเลค่ะพี่น้อง ใหญ่มากนะคะป้าก็จะ save แบตเตอรี่หน่อยแบตเตอรี่ก็จะหมดค่ะต้องไปเร็วๆเลยค่ะพี่น้อง ว้าวปลาเสือพี่น้อง ปลาเสือ นะคะโอ้ดูสิ นางสวยมากนะคะ เพิ่งได้เจออควาเรียมอันนี้ที่ใหญ่และสวยที่สุดนะคะของเบลเยียมของยุโรปเขาบอกว่าของยุโรปนะคะเขาเพิ่งเปิดเพราะเขาปิดช่วงโควิดประมาณ2 ปีกว่านะคะ คนก็เริ่มมาค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่า อลังการมากนะคะพี่น้องคิดดูสิ นี่ก็คือเป็นถ้ำนะคะเขาก็ลอดไปลอดมาดู นะคะเป็นอุโมงค์ เย็นๆนะคะอุ้ยปลาอะไรเนี่ย ดูสิโอ้หลาล่าหลาล่า จมูกยาวค่ะพี่น้อง มาเป็นฝูงเลย ว้าว เหมือนเราได้เห็นไปทะเลจริงๆอยู่ใต้ ทะเลเลยนะคะพี่น้องเหมือนเราไปดำน้ำอ่ะเห็นไหมคะเขาวนเวียนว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 น ว้าวมวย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  อุ้ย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  ใหญ่มากนะคะพี่น้องใหญ่มากนะคะใหญ่ๆนะคะ นี่คือปลากระเบนยักษ์ค่ะพี่น้อง กระเบนยักษ์เลยแล้วก็มีฉลามตัวนั้นนะ นอนอยู่คิดว่าตายนะคะไม่ตายนะ นะคะโอ้เขาหลับค่ะพี่น้องดูฉลามเวลามันหลับสิคะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นกระเบนค่ะนะคะ กระเบน ดูข้างบนเป็นอุโมงค์สวยงามนะคะพี่น้อง อ่ะแล้วก็เข้ามาดูทางนี้นะคะ จะทางออกแล้วลุงไม้เดินแล้วนะคะอันนี้เป็นเรียกแมงดาทะเลนะคะแมงดาทะเล วันนี้พาดูแบบจุใจเลยนะคะพี่น้อง นะคนไหนที่ไม่เคยมาก็มาดูนะคะ นี่นะคะพี่น้อง เราไปกันเร็วๆเลย นะคะ อันนี้ก็เป็นปะการังค่ะพี่น้อง หินปะการังนะคะ นี่นางสวยค่ะ โอ้โหเราไม่เคยเห็นปลาแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรนะพี่น้องเขาไม่มีเขียนบอกเลยมีบอกอยู่ นะคะ โอ้ยสวยงามมากนะคะ สมุย <laughs> โอ้ my god what is that อ๋อปีรัญญา
Moi.
อ๋อ ไม่ใช่ปีรัญญานะ ปีรัญญากินคนน่ะ ใช่หรือไม่ You can listen นะปีรัญญาเอาหน่อย
Non.
ลุงไม้บอกไม่ใช่ปีรัญญาว่าสันพี่น้อง อันนี้ก็อโกเรียมนะคะ ก็ยังมีอยู่ปลาตัวเล็กๆโอ้โหสวยค่ะสีนางสวยมาก นะคะมีหลายพัน
Merci. On me l'a dit. Des gens français et tout.
Il y a un petit poisson clown avec.
ว้าว อันนี้ก็จะเป็นปลาตัวเล็กค่ะ ลูกปลาครับพี่น้อง ลูกปลาค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแมงกะพรุนค่ะ แมงกะพรุนใต้น้ำนะคะแมงกะพรุน นะคะแมงกะพรุน อึ๊บโอเค โอ้อันนี้น่ากลัวมากถ้าเกิดอยู่ใต้ท้องทะเลเราไม่เห็นนะคะ มันเหมือน ปลาหินนะคะพี่น้องปลาซึม เขาจะนิ่งมากนะคะพี่นิ้วนิ่งมาก นะคะเนี่ยเห็นไหม เขาจะอยู่ในทรายใต้ท้องทะเล นะคะอันนี้ก็จะเป็นทางลงแล้วค่ะ นี่แมงกะพรุนเล็กค่ะพี่น้องเขายังมีชีวิตนะคะ กะพรุนมีหลายพัน ใครโดนเนี่ย นะคะดูสิ ไม่รู้ได้ยินชัดไหม ก็จะเป็นแมงกะพรุน นี่เราก็จะเป็นทางลงค่ะพี่น้องนะคะ อึ๊บ ทางลงละ อุ้ย กระจกนะคะสะท้อนมันมองตัวเองนะคะเราบางทีเรางงเห็นไหมคะเป็นกระจก <laughs> กระจกเงานะคะพี่น้องอึ๊บ นี่แคปนี่ไงเนี่ยปูที่คนอยากกินนักๆนะคะพี่น้องตัวใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนนี่คือของจริงนะคะเขามาสตาฟนะคะใหญ่มากไหมคุณ นะคะอันนี้ก็ โอ้โหมันเป็นกระจกสะท้อน นี่อะไรเอ่ย อุ้ยนี่ไงที่เขาบอกว่าปลามังกรนี่ไงพี่น้องเคยเห็นไหมคะนี่ไงพญานาคอะที่เขาเรียกอะนะคะนี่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 ดูตัวเขาซะฮะ ปลาที่มีขาสี่ขานะคะ นะคะที่เขาเรียกพญานาคเนี่ยนะคะพี่น้อง นะ เนี่ยปลาพญานาคนะคะพี่น้องเห็นไหมคะเขาจะมีขาเคยเห็นไหม
Regarde, là, il y en a un noir là.
นะตัวเล็กๆ ดูสิ เขาจะมีหัวนะคะพี่น้องดูสินะคะดูสิ ให้ดูชัดๆอันนี้เขานอนค่ะพี่น้อง ดูเขานอนเลย
Ou un truc comme ça, ça se régénère tout seul.
เขาจะนิ่งๆนะพี่น้อง sorry โอเค นี่แล้วก็จะเป็นทางออกแล้วเอ้า ทางนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วค่ะนะคะก็จะเป็นซากนก นะคะทางเข้า อันนี้ก็จะเป็นทางออกค่ะ ทางออก Yeah what's อุ้ยเยี่ยปรัญญานี่ไงเขาบอกว่าปีรัญญานี่ไงกับพี่น้อง มาเจออันสุดท้ายนี่เองค่ะนะคะตู้
Ouais.
ปีรัญญานะคะ
Tu veux voir le piranha?
โดนกินแน่เอามือแหย่เข้าไปปั๊บ
Ouais.
มันกินเลยนะ เข้าไปไม่ทันถึง1 วินาทีนะคะหมดเลยนะคะมันมองอยู่เนี่ยมึงหิวเหรอ มึงหิวเหรอ มาเลยอาปากเลยเห็นไหม <laughs> เอ้ยปิรันยาพี่น้องเลย ปริญญาปริญญาปริญญา เรียกถูกบ่น้อ นี่นะคะชื่อมันนะคะพี่น้องอันเจออยู่ตรงไหนนะว้ายบ่ทันถึง1 นาทีหรอกค่ะตายอัญญะ <laughs> อันนี้ก็นะคะบ่อ มีปลาปูเบิ่มเลยปลาใหญ่ใหญ่ แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ อุ้ยอันนี้ปลาอะไรเนี่ยนะคะมี อุ้ยปลาช่อน ปลาช่อนทะเลแล้วพี่น้อง สีดำๆเนี่ยนะคะแถบดำ นะคะ ชอบอยู่มุมมืดเห็นไหมมันตัวเบิ่มเลย เราดูข้างล่างค่ะพี่น้อง นะคะดูข้างล่าง โอ้โหดู แม่ผ่านหน้าผ่านตากันแล้วเรา นะคะอึ๊บนะคะเห็นไหม โอ้ใหญ่มากพี่น้อง เห็นไหม นี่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  เห็นไหม โอ้ใหญ่มาก วิกินจืโอ้ เด็กน่ารักค่ะพี่น้อง โอเค อันนี้ทางออกแล้วนะคะ แล้วก็จะออกทางออกค่ะพี่น้อง นะคะ คือเขาจะดูแลอย่างดีเลยค่ะพี่น้องน้ำสะอาดสะอ้านนะคะเพราะเราจะมองเห็นชัด อันนี้ก็ปลาเป็นฝูงเล็กๆสีขาวนะคะ มันเหมือนปลากระดี่บ้านเรานะคะปลากระดี่ขาวค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ จุดดำๆปลากระดี่นะ นี่ก็เป็นปลานิลค่ะปลานิลทอง นะปลานิลกระทองค่ะปลานิลสีทองนะคะ ปลาสวายนะคะอันนี้เหมือนปลาบ้านเรานะคะ ปลาสวายค่ะ นี่ก็เป็นอันเล็กๆตัวเล็กๆนะคะ อาจจะตาลายหน่อยนะคะป้ารีบนะคะพี่น้องเพราะว่า แบตมันจะหมดค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้เห็นทุกอย่างนะคะ นี่ นิ่งมาก นิ่งมากนาง สวยจังเลยหนูชื่ออะไรคะ โอ้โห เย็นดีจริงๆเลยที่นี่จะเป็นห้องแอร์นะคะเขาจะไม่อยู่น้ำร้อนๆนะคะเขาจะไม่อยู่อากาศร้อนนะคะ อันนี้คือปลา อะไรบ้านเราก็มีนะคะปลาหางนกยูงนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางออกนะคะ อุ้ย กะโหลกผี ตกใจนะคะ เขาทำเหมือนจังเลยเห็นแล้วตกใจเลย นี่ทางออกแล้วค่ะพี่น้อง I want to go to toilet now. Head sun now. Oh, I want to go to toilet now. นี่เราออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นอควาเรียมนะคะ พี่น้อง นี่ที่เราวนออกไปเนี่ย คือแบบว่าดีมากตอนนี้แดดออกแล้วค่ะ แดดออก
You can't take photo inside.
อ๋อ I don't know before.
Yeah, I see. I saw it on the
Oh, <laughs> I see the people working here. You not say nothing for me.
No, but.